ตัวผมไม่เผื่อนะ
แตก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 
แตกแตก
ไม่ต้องตามแล้วพี่โอ้โหของจริงว่ะ
แล้วออกยังไงทีเนี้ย
อาจจะยากสุด
ยังเจ้าไง
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกรอฆ่าตรงนั้นเลยเพื่อนรอฆ่าตรงนั้นเลย
ฆ่าไปฆ่าไปเลย
แล้วออกยังไงทีเนี้ย
ช่วยกล้วย
ไม่แล้วตอนนี้ออกไงเนี่ย
โอ้ไม่ต้องออก
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เอายังไงยืนก็ยืนอยู่อย่างนั้นทั้งนั้นอ่ะ
Okay.
เออเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยพี่
ถ้าได้ได้แต้ม 5,500 นี่ ติดอะไรสักอย่างอย่างน้องโอติดแบบ top จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยยัง
ต้อง2,000 2,000ขึ้นอ่ะ
ตอนนี้น้องมัน
ดูลิกเตอร์พี่ยังติดเลยนะ
ยีน่า
พี่ก็ติด
น้องมันปั๊มแต้มทอนตอนนี้ไป 5,100 แล้วเนี่ยที่เล่นกันตั้งแต่วันนั้นกับเราที่ไม่กี่พัน
ลิกเตอร์พี่ก็ติดเนี่ยติดตรงแงมเลย
ยีน่าถ้า2,000ก็น่าจะติดได้เม็ดเขียวแล้วมีอยู่ 1,600 อยู่เลย
ตอนนี้พี่ก็เริ่มติดแล้วติดหนี้ติดสินแล้วตอนนี้
เออ
ติด
เออ
ติดหมูกระทะเลยกิน
ติดหมูกระทะเลยกิน2 วันแล้วเดี๋ยวช่วงนี้
กูว่าหายเลยไม่มาเจอกันเลยแบบ
I bow to no one.
เจอหมูกระทะทำร้ายมากดช่วงเนี้ย
อ้วกอยู่นี่คือมาอ้วกอยู่นี่คืออิ่มหมูกระทะเว้ยที่อ้วก
เหมือนมันจบล่าง
น่าจะติดภาคน้องบอกว่าน่าจะติดภาคถ้าได้ 5,500
กูได้นก
จบบนเหรอวะ
เฮ้ยกูได้นกเว้ย
กูได้นกเว้ย
ว้ายได้นกถ้าได้นกก็คือชนะแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เออล่อติ่มว่ะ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 
เอ้าพิกเกอร์แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้เหี้ยโดนดึง
เอาแบตจะหมดแบตจะหมด
ดึงมาทิศดึง โอ้โหโดนดึงว่ะตานโอ้ยืนไงเนี่ย
เอ้ยใครโดนดึงเมื่อกี้เนี่ย
โดนดึงอยู่ตัว
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ที่แนกจบบนนะหมูที่แนกจบบนเด้อ
ก็โดนแล้วเนี่ย
ที่แนกจบบนเด้อ
ขอคิดกันด้วย
เจ้าเดิมเจ้าเดิมเจ้าเดิม
ชิ้นไหนเคลียร์บนแล้วเราไปไหนไม่รู้
เอาโอ๊ตดึงดิโอ๊ตดึงดิโอ๊ตดึงดิ
เฮียหลุดไปแล้ว
โอ๊ตดึงดิ
มาก่อนมาก่อน
Might is the only truth.
ไอ้เพื่อนเราต้องบอกว่าต้องขอ
เดี๋ยวลากออกลากออกลากออกฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลากออกฝั่งนี้
เหยียบแตกก็ได้
ลากมาฝั่งนี้ลากมาฝั่งนี้
ไอ้กลางระวัง
รอ
เอามังกรไปทางนู้นว่ะ
รอเตี่ยได้รอเตี่ยได้
I am the best warrior between heaven and earth.
ที่แตกมันน่าจะเข้าบูไหม เฮ้ยมันจะเข้าบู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 
เราไหวเหรอ
ไหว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 
ไหวแน่นะ
ไหวเมียตีอยู่เลย
ไหวโอ้โหนี่ไงเสีย โอ้โหผมโดนเลย
Face my wrath!
เฮ้ยเรา
เฮ้ยโอ้โห
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอา
เสียเฮ้ยมันเสียอันตีแล้วเสียอันตีหมดแล้วเสียหมดแล้วเสียอันตีหมดแล้ว
เราก็เสียหมดแล้ว
เกือบเสียเกือบเสียชีวิตเนี่ย
เราเกือบเสียชีวิตแล้วเนี่ยไปแล้วไปฟาร์มบูแล้วเมื่อกี้ตัดบูก็ไม่ได้
มังกรไหม
ไม่เอาไม่เอาตัดบูไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย
ไปลอง
ถอย
ตัดบูไม่ได้เมื่อกี้หมดกำลังใจแล้วเนี่ย
Is there anyone out there who can give me a challenge?
อย่ายิงกันดิไวโอ
เฮ้ยอย่าบวกเด้ออย่าบวกเด้ออย่าบวกเด้อ
ไม่มันกดล้างไปแล้วนะ
กดล้างแล้วกดล้าง
เก็บสเต็กเงินดิอย่างเงี้ย ชิงแน็กเห็นแวบๆข้างบนนะตรงพุ่มนกอ่ะ
Okay.
บอกใครเนี่ย
บอกตัวเองบอกตัวเอง
เออ
เฮ้ยตาย่าตายแล้วน่ะโอ้โหตายแล้วโอ้ยมันขีดสวน
ฟัน
เฮ้ยขี้แหนกไปขี้แหนกไปขี้แหนกไป ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
ให้มา
โอ้มันโดดมันโดดมันโดดนู่นมันโดด
ไปนู่นว่ะอาจารย์
เฮ้ยเอาปืนมั่วทรงแล้วเนี่ย
ถอยก่อนจานถอยก่อนที่แกเอากูที่ไหนเอากู
กดสู้ดิ
แจ็ค
กดสู้หน่อยดิ
เอากู
Nope.
กูสู้แล้วดิกูสู้
สู้แล้วนี่
ฟโลแล้วฟโลแล้วฟโลแล้วเอาแก๊กก็ได้เอาแก๊กก็ได้เอาสักตัวนึงเอาสักตัวนึงเนี่ย
ไปรอไป
แจ็คที่แรกหลังก้อนที่แรกหลังก้อนที่แรกทุกก้อน
ปืนเนี่ยเอาเนี่ยเอาได้สักตัวไหมนี่เอา
เอ้ยมานี่มานี่มานี่กด
กดยังไงกดยังไง
เหนือแล้ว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 
อย่างนี้เตือนได้อย่างนี้เตือนได้ เอา แตกเลย
เอามาแม่งวิ่งคนละที่คนละทางกันเลยแม่งชิบหาย
แล้วมันจับยากมากที่แข่งอ่ะเก่งเกิน
พิมพ์ไป
อะไรนักหนา
บินเก่งนะเดี๋ยวนี้
บินทั้งฟูฟูฟูไปหมด
บินเก่ง
ผวามันคนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
To no one.
มีตัวบิน
พับพับพับเลย
โอ้ตีเหมือนที่แหลมเล่าให้ฟังกับตอนกลางวันอ่ะตีปีบพักพับพับพับโอ้
โอ้โห
ตีเลยเนี่ยเราอย่าไปกลัวดิเนี่ย ไม่มีพานิชด้วยเนี่ยมาตีสดเนี่ย
Who dares oppose my might?
โอ้โหงัดสามงัดสี่
ได้
โอ้ยเดี๋ยวด้วงมันหนีไปแล้วด้วงมันหนีไปแล้ว
An ally has been defeated.
I am the best warrior between heaven and earth.
จะตายหมดแล้ว วะ เอาโอ้โหกดจับโดนอีกโอ้โห
เฮ้ย มันถอยหมดยังมันถอยหมดแล้ว
ยังไม่ถอยเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กอนโดนดึงไอ้กอนโดนดึง
โอ้ยมันออกแล้วมันออกแล้วเอ้ยเอ้ยเออรอมานะเออรอมานะหนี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 แยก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 ย้าย
เอามา ซ้อนอยู่มันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนไม่รู้ว่าหมูตอนนี้
มันกำลังตามมากำลังตามมากำลังตามมา
มันกำลังตามมามันตามมามันตามมาข้างบนแล้วว่ะ ไม่ได้ป่า
สันรอมันอยู่
กลางมันจะมาเมด โอ้โหมึงขีดเพื่อนกูเลยเหรอวะ
โอ้โหใจร้อนไปจานโต
โอ้โหไม่ได้ฟาร์มเลยตอนนี้แม่งเงินแบบขี้เหร่จัดหมูกำลังมาส่วนได้ไหม
ได้
เงินตามนี้แต่เรียกกำลังมายังไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเมื่อกี้ เออรอบมันมาบนไงเห็นว่ามันกำลังจะได้ ตัดเลย
โอ้โหไม่ตาย
เฮ้ยมันจะเอาว่ะมันจะเอาว่ะหมูมันจะเอาว่ะเอาเลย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 
พี่ชายไอ้เมฆ
มาดิกระโดดมาเมื่อกี้ติดนะบอกว่า
เฮ้ยมึงดูเลือดไปวงล่างดิเนี่ย
เมื่อกี้จานตีฟิกเกอร์แบบหล่อเท่แต่กดฟิกเกอร์ไม่ติด
ก็เลยกลายเป็นได้แค่ ulti แบบ
ulti ธรรมดา ulti ทั่วไป
ulti ธรรมดา ulti ทั่วไปเนาะ
Okay. Might is the only truth.
อุ้ยโอ้โหเจอแมลงวิ่งกัดต่อย
แมลงสัตว์กัดต่อยเหรอ
เฮ้ยมาหมดแล้วเฮ้ยโอ้โห
เอามาดิมาดิ
มาดิเอาดิ
I am the best warrior between heaven and
ดึงไอโอ๊ตไปให้มันดึงไอโอ๊ตไป
ทีนี้
เอามาแล้วจานเอาหนืดแล้วหนืดแล้วจังหวะนี้
มาอยู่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 
มาอยู่แปลว่า
มาอยู่แปลว่ามาอยู่ <laughs> ตอนนี้มาอยู่
อยู่แปลว่าไม่มา
มา
เฮ้ยมังกรโอ้โหนึกว่าฮีโร่ไอ้เหี้ย
ได้กลางเว้ยได้กลางเว้ย
เฮ้ยต้องดัก
พื้นปีบอ่ะ
ไปดักด้วงก่อนไปดักด้วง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  ดักไหมมีใคร
ได้กลางแรกบนนะ
มีดักเลย
ได้กลางแรกบนนะได้กลางแรกบน
พะโลแล้วพะโลแล้ว
ออกไม่ได้
โอ้ ดวงตายดวงตายดวงตายพะโลปืนแล้วพะโลปืนแล้ว
ล้างแล้วล้างแล้ว
สู้ดิสู้สู้ดิสู้มันดิเนี่ย
ล็อกแล้ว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  จานล็อกแล้ว โอ้โหจาน
ไวโออยู่ในพุ่มไวโออยู่ในพุ่มไปหาไวโอไอ้กด
พุ่มไหนวะ
โออยู่ในพุ่มพี่
พุ่มไหนอะ
เนี่ยพุ่มข้างหลังเนี่ยไอ้ก้อน อยู่ข้างหลังในพุ่มเนี่ยวิ่งหามาที่ไวโออะ
โอ้
พุ่มขาวขวายาวๆกลับบ้าน บ้านแล้วเลือดเต็มแล้ว ยุติใหม่แล้ว
เหมือนจะเสียใจ
พุ่มไหนวะพุ่มตรงนั้นเหรอเพื่อน
พุ่มยาวๆอ่ะมันวิ่งออกไปทางนู้นอ่ะไอ้ตอนที่มึงฆ่าแก๊กกันอ่ะมันแอบวิ่งหนีแก๊กไปแล้ว
พุ่มยาวๆนะ
พุ่มยาวริมขวามือเลยริมแม่น้ำโขงอ่ะ
ลิปโป้กูแม่งพาโบกไปหยุดเลยว่ะอย่ามากู
แม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อกี้ไปแม่น้ำเมื่อกี้แม่น้ำเจ้าพระยาว่ะโอ๊ต
รออยู่นี่แหละเดี๋ยวมันมาเอา
ยาวยาวยาวนั่น
ยาว8 เมตร
เดี๋ยวมันมามังกรปล่อยมันมามังกรเล็กเนี่ยไอ้ด้วง
ตัวเดียวนะ
ไอ้ด้วงเนี่ยมันเอาอีกแล้วเนี่ย
อยู่ไอโอ๊ตอยู่ไอโอ๊ต
นี่ไงนี่ไง
เอามันก่อนเลยเอามันก่อนเลยเอามันก่อนเลยเฮ้ยมีล้างไหม
ล้างไปแล้วล้างไปแล้วเอาต่อดิ
เอาดิเอาดิเนี่ย
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ดวงอยู่ไหนวะนี่ไง
ดักก่อนดักก่อนดักนาตยาดักนาตยาก่อนดักนาตยาก่อน
Your tower has been
เอาโดดใส่ใครไอ้ด้วงโอ้โหโดดติดแล้ว
นาตยาตาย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 
Ultimate.
ปิดหลังนะเนี่ยปิดหลังนะเนี่ย
ตามดิอย่างงี้
เฮ้ยพี่ปิดแล้วพี่ปิดแล้วจังหวะนี้ต้องไปแล้ว
โอ้โหโดนดูดไว้เฮ้ยจับไปกูหน่อย
เอ้า
โอ้โหแตกหมดเลยไม่มีล้าง
เฮ้ยได้
โอ้โห
Triple kill.
ฆ่ากูดีกว่า
เฮ้ยด้วงมัน triple kill ได้ไงวะ
Nope.
ไปทำไม
เลยเหรอโอ้โห
มันตีปีกพับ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 หนี
เหมือนที่กดบอกว่าข้างหน้าป้อมไม่รู้จักเอากันเนี่ยไปตีกันสู้หลังป้อม
เพิ่งกูสไลด์หาดวงเฉยเมื่อกี้สุดยอด
โอ้ยพูดตื่นเต้นจะบ่ายเลยยังไงของมึงเนี่ยตื่นเต้น
Minna
ป้อมเพิ่ม
ดัก
กดเปิด dark นี้กดนั่น
โอ้โหมันเอาว่ะมันเอา dark ว่ะ
เออมันเอา dark ได้ไงวะแม่งเอ้ยทำไมเราไม่ได้วะ
เอออุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งนาน
เออ
ไปได้ไง
เฮ้ยเนี่ยบนเนี่ยบนเนี่ยเอาเร็ว
บนเยอะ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 
บนหายไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมันน่าจะอ้อมเลสอ่ะกดดักสวยกดดักสวยดักสวยเปิดเลยแก๊กอะเปิดเลย
รอก่อน
No one can stand against
เรียบร้อย
ตัวล้าง
โอ้โหพลิกอีกแล้ว
มาล้างหนีแล้วมาล้างแล้วเอามังกรตีมังกร
ล้างแล้วมันพลิกแล้วแก๊กอะ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนก่อนเคลียร์ก่อน
พี่พาเคลียร์มังกรก่อน
เคลียร์กับไอ้กอนเอายังไงไอ้กอน
Who dares oppose my might?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
โอ้โหจับอย่างสวยเลยว่ะเฮ้ยเอา
ออกมาเด้อ
ทำอะไรตรงนั้นมาไหนก่อนอะ
ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วอันติงอันตรงกันติ
ออกเลยออกเลย
โอ้โห
ออกเลยออกเลยเราอะโอ้ไอ้กอนไปโดนอะไรวะไอ้กอนมันไปทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะเหมือน
โดนดึงโดนดึง
โดนแก๊กหรือเปล่า
โดนดึงเดียว
เราตาย
ตายเลยว่ะ
โอ้ตายเลยเหรอ
เฮ้ยตายเลยเหรอวะ
งัดรถดิโอ๊ตงัดรถ
โอ๊ตสู้ดิโอ๊ตสู้
รถ
สู้มัน
งัดรถงัดฝาโปรงรถอ่ะ
โดนยิงไป3,000นะเหี้ย
I am the best warrior
ถือว่าถูกนะถ้า9,000มาแพง
Your tower has been destroyed.
ไป
อ๋อมัวทรงเหรอ
เพื่อนเอาไอ้เหี้ยยังไงวะพี่กรณ์
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยที
เฮ้ยเนี่ยพี่ไก่จะตายแล้ว
ทีด้วงอ่ะ
ไม่ได้ใครเลยทีนี้เอา เฮ้ยตะเตียตะเตีย
เอานาฬิยา แตกนี่แตกนี่โอ้โหออกก่อนกูเฮียโอ้โห
เอาปืนไหม เอา เฮ้ย
จาน
ไม่ ขึ้นเตือนว่ะแบตขึ้นเตือน แม่งเดี๋ยวชาร์จก่อนชาร์จก่อน
เฮ้ยโดน
เอาจาน
สวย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 
โดนดึงอีก
เฮ้ยโอ้โห
Enemy
โอ้ยโอ้โห
dominated.
เอากดกันนี่ทำไมมันไม่กันไม่กลัวแมลงกัดต่อยอ่ะ
เฮ้ยโดนดู
ไอ้เหี้ย
เอาชิบหายแล้วมั่วทรงกันหมดทีนี้
Onslaught.
เอา
มัวออกดิกด
เอาจาน
มัวทรงแล้วเนี่ย
เอาจับโดนอีกโอ้
แบตเมื่อกี้อยู่ดีแบตขึ้นมาเตือน 10% เรียบร้อย
Your tower has
นี่ไงเราไงเราไงล่ะไงล่ะ
กลางกลาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยพี่จะแตกจะแตกจะแตก
ไอทีโอ้โหเพื่อนโดนดูดแล้วพี่
ไม่ไอพีจะแตก
ไอ้ก้อนก็แตกไอ้ก้อนมึงจะแตกแล้วไอ้เวร
เฮ้ยเราก็สูสีนะพูดถึงอะ
Your tower has been destroyed.
สูสีสูสีสูสีเกมนำมะเนี่ย เฮ้ย
I bow
โอ๊ตสู้มันดิโอ๊ตสู้มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
ขนาดนั้นเลยเหรอ ตายแล้ว
เอาจบ
เล่นแบบเสี่ยงนิดนึง
เอาจบเอาจบเลยเอาจบเลย
เจ้าไหม
จังหวะนี้ โอ้โห ทำไมเล่นกันบาดเสียววันนี้
เฮ้ยสูสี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 
ของเนี่ยจังหวะเนี้ย
อยู่ไหน
เอาดักเอาดักเลย
ของแล้วจังหวะเนี้ย เอา
เฮ้ยขึ้นรถไปแล้ว
เห็นตัวลอยเห็นตัววับ
เฮ้ยมาเบิร์ดหน่อยเบิร์ดหน่อยด้วงอยู่เนี่ยด้วงอยู่เนี่ย
ด้วงเหรอ
โอ้ยช่วยยิงหน่อย
เบิร์ดธงชัยเบิร์ดธงชัย
กูช่วยได้แค่เนี้ยมึงดูกูดิ มึงดูกูมึงดูกูเอาป้อมบนเอา
เออนั่นแหละต้องอย่างนี้
เอาพี่โดนดึง
โอ้ตาย
เอาจับเอาจับจับสอง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยกูโดนไวโอ
Enemy
โอ้ยโอยิงกู เอาจับโดนอีกโอ้โห โอ้ยิงแรงเกิน
An enemy
ออก
โอ้ไบโอมันยืนดีเกินว่ะไม่จะเอาแล้ว
โออยู่ข้างหลังนู่น
Is there anyone out there who can give me a challenge?
กูกันล่างให้นะกูกันล่างให้นะ
ดักแก๊กให้หน่อยดักแก๊กให้หน่อยให้มันมา
แตกแล้วแตกแล้วโดนโดนเฮียดีนะไวโอไม่อยู่เอ้ย
พี่ยาวเลยพี่ยาวเลยพี่ยาวเลยเพื่อน
เอาพี่ยาวเลยตายสี่ตัวว่ะพี่เหลือด้วงตัวเดียว
คิดเนี่ยเกิดคิดเนี่ยเกิดพี่
ยาวยาวยาวเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวได้ให้
Against face my wrath!
ไม่รู้อ่ะรอผมไม่เผื่อนะ
แตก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 
แตกแตกแตก
ต้องตามแล้วพี่โอ้โหของจริงว่ะ
แล้วออกยังไงทีเนี้ย
อาจจะยากเกิน
จะยังก็ไง
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกเราฆ่าตรงนั้นเลยเพื่อนเราฆ่าตรงนั้นเลยไป
ฆ่าไปเลย
แล้วออกยังไงทีเนี้ย
ช่วยกล้วย
ไม่แล้วตอนเนี้ยออกไงเนี่ย
โอ้ไม่ต้องออก
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เอายังไงยืนก็ยืนอยู่อย่างนี้นะทั้งนั้นอ่ะ
Okay.
เออเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยพี่
ได้บนยาวได้บนยาว
ไม่ยืนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยตอนเนี้ยเอา
มาแล้วเฮ้ยคีมาแล้วไอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ทีมที
Your team has destroyed a tower.
เอาแตกแตก
ฟันให้หลุดเลย
เอา
โอ้จบก่อนแจ็คได้ดู
แล้วเมื่อกี้แม่งยืนรอตั้งนานมันก็ไม่มีใครมาตีนะเมื่อกี้เนี่ย
Has been defeated.
มันกลัวมันกลัว
บารมีนี่หว่าบารมีนี่หว่าแม่ง
มันไปหาพีเพื่อมันตายเลยมันรู้ตัวมันต้องตาย
โหของจริงว่ะ
ของจริงว่ะอ้าวมาพลิกกลับได้ไงวะเราเหมือนจะแพ้นะ
ไม่ตอนต้นเกมเราเล่นกัน
ชนะ
ตอนต้นเกมเราเล่นกันมือเดียวไง
ของจริงว่ะ
บอกแล้วบอกให้น้องโอมาดูเลยที่อยู่เยอรมัน
น้องโอยังอยู่น้องโออยู่
โอ้ที่เยอรมัน
ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง นายพี Channel ด้วยนะครับส่วนจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบายไปแล้วครับ